นี่เป็นขั้นตอนการขูดผิวไผ่นะครับ ถ้าการทำไม้ไผ่การทำเฟอร์นิเจอร์ เราต้องขูดผิวออกนะครับ ผิวมันๆอย่างเงี้ย มันทำให้สีมันไม่ติดเนาะ แล้วก็ป้องกันมอดไม่ได้อย่างเงี้ยครับ วิธีการเราต้องเอามาขูดผิวอย่างเงี้ยครับ ขูดผิวให้ผิวมันสีเขียวออก ที่พี่เขาขูดอยู่เนี่ยนะครับ เนี่ยเราต้องเอาผิวที่ตรงเนี้ยส่วนเป็นมันที่เคลือบผิวไว้เนาะ ถ้าเราไม่ขูดมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่อันนี้เราขูดแล้วก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เนาะ อันนี้เราจะป้องกันทาสีอะไรได้ เราจะขูดผิวเตรียมไว้มันมีวิธีป้องกันมอดตั้ง 3-4 วิธีนะแต่วิธีนี้แล้วแต่หน้างานและชิ้นงานนะครับผมพี่ๆจะหลายคนที่ว่าซื้อมีดขูดผิวไผ่ผมไปอย่างเงี้ยนะ เวลาเราขูดนี่เราจะไม่ได้เอาขูดเข้าลึกนะครับพี่ๆ เราจะค่อยขูดอย่างเงี้ยครับเอาออกแค่นิดเดียวนะครับเนี่ย มันจะอ่อนมากแล้วก็ผิวจะไม่บาดมือนะ ผิวเนี่ยอันนี้มันเป็นแค่ตะไคร่ออกเฉยๆนะครับ ถ้าเราขูดเอาเยอะมันจะบาดมือนะเราเอาแค่เอาออกแค่นิดนิดหน่อยๆเองนิดเดียวเป็นตัวนี้มันจะเป็นสารเคลือบไฟเบอร์เหล็กอยู่นะครับเนี่ย ตัวนี้เราต้องพยายามขูดออกให้แบบไม่ได้ขูดลึกแล้วเวลาเราเก็บงานเนี่ยมันจะเก็บงานได้ง่ายครับผม แค่เราเอากระดาษทรายเบอร์120ขัดด้วยมืออย่างเดียวมันก็ลื่นแล้วครับผมคือการที่ว่าบางคนขูดเข้าลึกอย่างเงี้ยแล้วเวลามันจะเป็นรอย นี่มันจะทำงานยากครับผมเราเอามาเก็บงานอย่างเงี้ยนะ แล้วถ้าเราพิธีขูดสีเสร็จแล้ว ขูดผิวไผ่เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเอามา เราเอามาเก็บงานเก็บอะไรเนี่ยมันจะง่ายเนาะ ถ้าเราเอาเข้าลึกเกินไปเนี่ยงานจะ มันไม่ค่อยดีมันจะเก็บงานยากเนาะ เนี่ยปกติเราขัดอย่างเดียวนี่ผิวมันก็เนียนเรียบเนียนเนียนแล้วนะครับผม หรือว่าถ้าเราจะเอาเข้าลึกๆก็ได้นะ เดี๋ยวเราต้องขูดให้มันขัดให้มันเนียนที่สุดนะครับขูด นะครับแล้วเราออกมาเยอะเราเวลาเราพี่เอาไปทอดก็ได้เนาะเอาไปทอดเอาไปแช่น้ำยาอย่างเงี้ยข้อดีของมันเราจะได้เอาไปเนี่ยครับเอาไปย้อมสีเนาะย้อมสี สีมันมีอยู่4-5 ชนิดนะครับ สีตัวนี้ถ้าผมขูดผิวนี้แล้วเนี่ย ถ้ากรณีที่ผมไม่แช่เนี่ยผมก็จะไปพวกเอาไปผสมใช้สารระเหยเนาะ สารระเหยจะเป็นไฮโดรเจนก็ได้เนาะ ถ้าพี่ๆที่ว่าไม่เอาเคมีอย่างเงี้ยนะมันจะมีน้ำไอผสมกับไฮโดรเจน หรือว่าน้ำส้มก็ได้น้ำส้มสายชูก็ได้ครับน้ำส้มสายชูกับเกลือนะ ที่เขาเอาชโลมได้เนาะแต่ถ้ามันเป็น พวกน้ำมันนะถ้าเป็นน้ำมันพืชน้ำมันนี่ที่เขาต้องคอยเช็ดตลอดเวลาครับมันจะยุ่งยากมันถ้าเป็นงานเล็กๆได้อยู่เนาะ หรือไม่ก็เป็นสี ยุคก่อนๆนี่เขาเรียกว่าสีปี๊บนะครับสีปี๊บนี่เป็นสีที่ว่าน้ำมันเป็นสีโอ๊กอย่างเงี้ยนะเราเอาทาก็ได้ครับทาแล้วสีก็จะแห้งช้าหน่อยเนาะแต่ว่าเราต้องประกอบแล้วทานะครับผม โอเคนะงั้นถ้าเรา ไม่เอาผิวออกมันก็ต้อง ใช้วิธีแช่อย่างเดียวครับแช่พวกบอริกบอแลกหรือว่าทิมบอหรือมันก็แช่พวกเคียวไดก็ได้เนาะถ้าเราไม่เอาผิวออกนะ แต่ถ้าเราเอาผิวออกแล้วเนี่ยเราสามารถทำได้อยู่หลายๆวิธีครับผม โอเคเนาะงาน ขูดงานไผ่มันไปได้หลายอย่างหลายวิธีอะ ถ้าพี่ๆคนไหนอยากชอบเนาะชอบว่า วิธีเราจะทำยังไงแล้วแต่หน้างานนะแบบบางคนทำเล้าไก่อย่างเงี้ย เล้าไก่ก็ขูดอย่างนี้ก็ได้ขูดเสร็จแล้วก็ใช้สารระเหยทาเอาสารระเหยมันก็จะถูกครับลิตรหนึ่งก็ประมาณสัก อย่างท่อนเนี้ยถ้าเราใช้สารระเหยนะไม้ไผ่ขนาด5 นิ้วนะ5 นิ้วขูดผิวป้องกันมอดเนี้ยต้นทุนถ้าเราใช้สารระเหยนี่ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักลำหนึ่งประมาณ25 บาทได้ครับผม ต่อชิ้นเนี่ยนะ แต่ถ้าเราแช่บอริกบอแลกแล้วน่าจะอยู่ที่ต้นทุนน่าจะประมาณสัก60 ถึง 70 บาทนะครับ แต่ถ้าพี่จะแบบพ่นไอ้แบบพ่นแบบสารส้มกับเกลือเนาะ จะใช้น้ำส้มใส่ชูกับเกลือก็ได้ แล้วเอามาพ่นแต่ว่าอันนี้มันก็คอยพ่นตลอดนะ ถ้างั้นมอดมันจะคอยกินของเราอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราใช้สารระเหยหรือว่าแช่บอริกบอแลกก็เอาทีเดียวมันก็จบหรือว่าใช้สารระเหยเนี่ยข้อดีมันเราก็ไม่ต้องมาทำงานซ้ำซ้อนนะ คือ30 ปีอยู่ได้เราก็ต้องพี่ต้องเจาะ ไล่ลมเนาะเจาะไล่ลมเพื่อไม่ให้มันป้องกันการระเบิดนะครับผมเจาะเรารูไล่ลมหรือว่าจะใช้วิธีทะลวงป้องก็ได้นะครับผม โอเคเนาะคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับวิธีขูดผิวไผ่และวิธีป้องกันมอดนะครับผม เข้ามาใกล้ๆก่อนนะครับ หลายๆท่านนะครับที่ว่าซื้อมีดขูดผิวไผ่ของผมไปเนาะหลายท่านยังไม่เข้าใจวิธีการขูดผิวไผ่นะครับวิธีการที่ขูดผิวไผ่ที่ถูกต้องนะครับเราจะไม่ได้เอาผิวเข้าลึกนะครับ ถ้าเราเอาผิวเข้าลึกเนี่ยมันจะทำให้เราขัดกระดาษทรายเข้าค่อนข้างจะขัดเก็บงานยากครับเราจะเอาเข้าแค่นี้เองนะครับผมเดี๋ยวพี่ลองถ่ายดูใกล้ๆเนาะ นี่ครับเราจะกดเข้ามานะครับเอาออกเท่านี้นะครับผม คือเอาแค่ผิวสีมันๆที่ว่าเขามีที่เขา เคลือบมันออกครับ เอาออกแค่นี้เองนะครับผมแต่ผิวเขาจะเรียบเนียนเลย เวลาเราขูดเนาะอันเนี้ย ค่อยๆจับขูดอย่างเงี้ยครับเนี่ย ถ้าเราเอาออกจนลึกเกินไปเนี่ยเดี๋ยวเส้นไผ่นี่เขาก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับผม ถ้าเราเอาขูดเข้าลึกเกินไปเนี่ย เวลาเราเอากระดาษทรายเนาะกระดาษทรายเบอร์120รูปๆแค่ขัดให้มันเนียนก็พอละครับอย่างเงี้ยครับผม ไม่ต้องเอาเข้าลึกอย่างเงี้ยครับ ขูดเบาๆครับผมไม่ต้องเอาขูดแรงเนาะ ขูดปื๊ดอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นไผ่ตังหม่นนะครับ นี่ครับ ที่เรามาถ่ายดูใกล้ๆเนี่ยผิวเขาจะเรียบเนาะคือจะไม่มีรอยเขี้ยวนะครับผมแต่ว่าถ้าเราเอาลึกเกินไปเนี่ยเราเอาเข้าลึกอย่างเงี้ยนะครับจะพลิกอย่างนี้นะ เนี่ยถ้าเข้าอย่างนี้นี่จะผิด วิธีเวลาไม้แห้งมามันจะเป็นเส้นเนาะเป็นเส้นทำให้เราเก็บงานค่อนข้างจะยากมากครับผม มันจะเป็นรอยที่เป็นร่องซีเสี้ยนไม้อย่างเงี้ยครับ ถ้าเข้าลึกๆจะไม่ดีเนาะ ถ้าเอาที่ถูกก็คือเอาเข้านิดเดียว เอาตั้งฉากนี้นะครับ แต่ถ้าเราถนัดแล้วเราก็ไปไวๆได้แล้วครับผม นะครับแล้วก็ค่อยๆขูดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับผม โอเคนะครับผม ขอบคุณครับนี่ขูดผิวไผ่เนาะถ้าที่อยากได้ ก็ติดต่อมาได้นะครับผมมีขายมีจำหน่ายอยู่เนาะหรือตามโกทำติดตามแถวใน Facebook ก็ได้หรือว่าติดตามใน YouTube ก็ได้ครับผมขอบคุณครับ